สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan อยู่นำสวนหลังเฮือนนะคะ อากาศดีมื้อนี้ แดดออก แดดออกอุ่นๆนะคะ ก็ใส่เสื้อผ้าหนาๆ แล้วก็มานั่งอยู่นำสวนเนาะค่ะ อยู่นำสวนหลังเฮือนเอื้อยเนี่ยจ้ะ แดดพันเดี๋ยวออกมาพันก้อนเมฆหนาบังเนาะค่ะเนาะ พุดๆโผล่ๆ แต่ว่าเป็นอากาศที่ว่าสดชื่น ก็เลยพามานั่งจักหน่อยค่ะ นั่งจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เอาอากาศดีๆ นี่ค่ะ แดดออกมาแล้วก็มีแฮงนะคะ บัดนี้แดดออก จักหน่อยพันก็ลุบหายเข้าไปในก้อนเมฆอีกเทื่อ ก็บ่เป็นเตอค่ะ ถ้าพันมีแดดก็พานั่งเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามันเป็นอากาศที่ว่าบ่มีฝนมื้อนี้ค่ะ มันก็เลยเป็นอากาศดี อากาศสดชื่น มันบ่ชื้น ว่างั้นเถอะปะ มา เอื้อยก็น่ะพานั่งจักหน่อยเด้อจ้ะเด้อ แดดออกก็ถ้าพันฮุบออกไปเข้าก้อนเมฆหนาๆ ก็จั่งบ่ถ่ายเนาะจ้ะเนาะ เมื่อกี้นี้เพิ่นเปิดหวอค่ะ เอื้อยบ่ได้ถ่ายลงเด้อจ้ะเนาะ เพิ่นเปิดหวอแล้วมันเป็นหวอของสมัยเวลามีสงครามเสียค่ะ เพิ่นสิเปิด แต่ว่าเพิ่นเปิดทุกวันที่ 1 ของเดือนค่ะ ทุกวันที่ 1 ของเดือน คือเป็นวันจันทร์เนาะ วันจันทร์ทุกวันที่ 1 ของเดือน เพิ่นสิเปิดเดือนละเทื่อ คือเป็นคติเตือนใจเนาะค่ะ ถ้าว่าเกิดภาวะฉุกเฉินแล้วเพิ่นเปิดหวอนี่คนสิเอ็ดสิเหลอเสียค่ะ แต่ว่ามันเป็นที่ว่าเพิ่นทำเพื่อให้เตือนคตินะคะ เตือนคติว่าบ่ให้มีการทำสงครามเนาะค่ะเนาะ ให้ออมชอมกันว่างั้นเถอะปะ อันนี้เอื้อยก็เว้าตามที่เอื้อยเข้าใจเด้อค่ะ ที่เพิ่นเว้าต่อๆกันมา ก็ถ้าศึกษาอีกทีก็ต้องเข้าไปนำเว็บไซต์เพิ่นเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเอื้อยบ่ได้ทำ อันนี้ก็ที่ว่าแฟนเอื้อยเพิ่นบอกมาซี้ เอื้อยก็อ่านได้นิดๆหน่อยๆค่ะ แต่ว่าเอื้อยบ่ได้เข้าไปลึกซึ้งเยอะ ก็เปิดเหิงอยู่เด้ค่ะ แล้วก็เพิ่นก็ปิด ปิดแล้วเอื้อยก็เลยมาถ่าย ทีแรกกำลังนะกดถ่ายแล้วเพิ่นเลยเปิดหวอ เอื้อยก็เลยปิด เรื่องของเรื่อง เอื้อยก็บ่แน่ใจว่าถ้าอัดลงไปแล้วมันสิมีปัญหาตะเลยเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันเป็นเสียงสากลว่างั้นเถอะไป เสียงแบบนี้เพิ่นสิเปิด เฮอเปิดอยู่บ่ซี้เนี่ยค่ะ เฮออัดลงคลิปอยู่บ่เนี่ย เอื้อยก็เลยบ่ได้อัดลงนะจ๊ะเด้อ อันนี้คลิปนี้ก็พามานั่งตากแดดค่ะ นั่งตากแดด เบิ่งพี่แดดก็พันลับไปซะ แต่ก็เป็นอากาศดีขนาดเลยเด้จ้ะ ลมก็พัดเบาๆ เด้ ดอกไม้ก็บานหลังอยู่นำหลังอันเอยนี่ค่ะ ดอกไม้นี่ก็หอมนี่ค่ะ คล้ายๆ กลิ่นมะลิอ่อนๆ แต่ว่าพันสิบ่มีเบอร์ มีแต่ดอกว่างั้นเถาะปะ แต่ว่าชื่อดอกตัวเอยก็บ่รู้เด้อค่ะเด้อ <laughs> ขอโทษหลายๆ ถามแฟนมันก็บอกหลายเทื่อ เพิ่นจำบ่ได้ค่ะ เว้าตรงๆ เนาะค่ะเนาะ เอยจำบ่ได้ มีแต่ว่าดอกไม้บ่มีเบอร์ บ่มีเบอร์ คล้ายๆ กลิ่นมะลิซี้ค่ะ มะลิอ่อนๆ นะคะ มันบ่แม่นกลิ่นมะลิอันฉุนๆ บ่เด้อค่ะ อ่อนๆ นั่งก็ได้กลิ่นอ่อนๆ อยู่ค่ะ คุยเรื่องแต่ค่ะ ไก่ก็ขันไปแล้วเนาะ หมดไปยกหนึ่งแล้ว บ่มีเรื่องแต่คุยกับแบบนี้แล้วบ่คะเนาะ โอ้ย พี่แดดออกพอดี พอดี ฟังเสียงพี่นกอันร้องก็ ร้องเพลงก็ฟังกันแล้วกันเด้อ ลมพัดเย็นๆ ก็เสื้อๆ หนาๆ ก็ความสุขอีกแบบหนึ่งนะคะ พานั่งตากแดดอุ่นๆ นี่ก็ได้ มีแฮง มีแฮงจ้ะ อากาศเย็นแต่ว่าเป็นอากาศดีเนาะจ้ะเนาะ อากาศดีสดชื่นขนาดเลย เอยว่าเอยนั่งตากแดดจักหน่อยแล้วเอยน่ะไปต้มกาแฟค่ะ คำต้มกาแฟแล้ว แล้วเอยจั่งพามานั่งอยู่นำสวนเนาะค่ะเนาะ โมเมนต์เฮอโมเมนต์สำหรับตัวเองแม่นบ่ อันความสุขเล็กๆ น้อยๆ ประจำเฮือนเนาะค่ะเนาะ เฮาก็ต้องทำเองเด้อค่ะ ของพวกนี้เฮาบ่มีเผอมาเฮ็ดให้เฮาเด้ เอยว่า เฮาก็ต้องมา อันอยากมีความสุข เฮาก็ขวนขวายเอาเนาะค่ะเนาะ เล็กๆ น้อยๆ ก็ยังมีอันความสุขตามอันวิถีชีวิตของแต่ละคนแม่นบ่ ก็อย่าไปเบิ่งอันคนอื่นหลายเด้อค่ะ แต่ว่าที่เอยเว้านี่ก็คือเอาที่ตัวเองเป็น แล้วก็คือเป็นตัวของตัวเองเนาะจ้ะเนาะ เป็นตัวของตัวเอง บ่แม่นว่าไปตามหมู่ไปหมดก็บ่ได้เด้อค่ะ ชีวิตนี้เฮาน่ะไปตามคนอื่นก็บ่มีความหมาย เอยว่า เฮาต้องเอาที่จุดที่เฮาต้องการเนาะค่ะเนาะ ที่เป็นตัวของเฮาจริงๆ ค่ะ มันสิได้อยู่ได้นานๆ ยาวนาน ถ้ามัวแต่ไปตามคนอื่น ผู้หนึ่งเฮ็ดแบบนั้น ผู้หนึ่งแห่กันไปเลย บ่มีแต่เกิดขึ้น เอยว่าเนาะ ก็ได้แค่ช่วงเวลานิดๆหน่อยๆช่วงนั้นค่ะ ทำได้แค่ตรงนั้น พออันเวลาล่วงเลยไปก็ เฮาบ่แม่นตัวเฮาเอง เฮาก็เอ็ดบ่ได้นานเนาะค่ะเนาะ เพราะฉะนั้นทำเตอก็คือมันเป็นตัวของตัวเองแม่นบ่ เป็นตัวเอง เป็นจุดยืนของตัวเองเนาะค่ะเนาะ แล้วบ่ได้ให้คนอื่นเดือดร้อนนะคะ ที่ว่าเอื้อยเว้านี่ก็ อันนี้ก็มาเป็นแบบความคิดเอื้อยนะคะ มันก็แล้วแต่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าที่จริงแล้วมันก็ จริงๆแล้วมันก็เป็นแบบนั้นเด้ค่ะ เพราะว่าแต่ละคนก็มีชีวิตส่วนตัวว่างั้นเถอะ มีของที่ตัวเองชอบ ที่ตัวเองบ่ชอบเนาะค่ะเนาะ มักบ่มักเนาะค่ะ แม่นบ่ มันก็เป็นอันความคิดต่างกันว่างั้นเถอะ แต่ว่าเฮาก็มายืนอยู่ตรงจุดที่มันบาลานซ์กันเนาะค่ะเนาะ ช่วงเหลือที่มันผ่อนสั้นผ่อนยาวได้ เฮาก็ทำแม่นบ่ ช่วงที่เหลือที่ว่าเฮา โอ้ บ่ไหวแล้ว เฮาอันเหลือล้น เฮาก็หยุดเนาะค่ะเนาะ เฮาก็บ่ไปอัน บ่แม่นว่ามาเฮอ อันแต่ก็เฮอซ่อยหมดนี่ก็บ่ได้เด้อค่ะ ลางคนลางเพื่อนฝูงก็เป็น บางคนซ่อยหลายก็พั่นแฮ่งดูแลตัวเองบ่ได้เนาะค่ะเนาะ บางอย่างเอื้อยแฮ่งว่าใส่ให้ฟังค่ะ บางอย่าง อันนี้มันก็เป็น เอื้อยว่ามันเป็นทั่วโลก อันสากลเนาะค่ะเนาะ อาจักเล่าเตอให้ฟังเด้อค่ะ เล่าไปหมดเอื้อยก็ได้ เล่าเรื่องอันการเป็นตัวของตัวเองเนาะค่ะเนาะ จากการมานั่งฟิงแดดแม่นบ่ เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ก็คือมันตัวเองเป็นจุดยืนว่างั้นเถอะไป ซ่อยได้ก็ได้เนาะค่ะเนาะ ซ่อยบ่ได้เฮาก็หยุดแม่นบ่ อันเตอก็คือกันหมดล่ะค่ะ ถ้ามันเกินไปมันก็ มันเต็มแล้วเฮาก็ มันก็เออเลอแม่นบ่ <laughs> เอื้อยยังใส่ให้ฟังเด้อค่ะ ความคิดมันก็ถ้าถึงจุดแล้วมันก็เปลี่ยนเนาะค่ะเนาะ เอื้อยมาสังเกตตัวเอื้อยนี่คือกัน ตัวเอื้อยตุ๊กตานี่คือกัน ถ้าว่ามันเกินเต็มที่แล้วก็ ร่างกายเฮามันสิบอกค่ะ หัวสมองความคิดเฮามันสิพาเฮาเป็นไป เอื้อยว่าหั้น แม่นบ่ อันนี้ก็จั่งจ่มให้ฟังนะคะนะ จ่ม เพราะว่าหาเรื่องมาเว้าค่ะ นั่งฟิงแดด บ่เฮอนั่ง บ่เฮอปากเฮอเตียงนี่ก็พั่น จักหน่อยเพิ่นว่า อะ ลาวเตอพั่นเอ็ด นั่งซื่อๆอยู่ซินี่ก็บ่ได้เนาะค่ะเนาะ เฮาก็ต้องหาเรื่องมาเว้าเด้อค่ะเด้อ ที่เอื้อยอันใส่ให้ฟังนี่ก็ได้ บ่ได้มีเตอเด้อค่ะ เอื้อยก็เป็นธรรมดาของเอื้อยอยู่ ลางเทื่อเอื้อยก็เว้าหลาย ลางเทื่อเอื้อยก็นั่งจึ้งค่ะ <laughs> แต่ก็สิบ่พยายามนั่งจึ้ง เพราะว่าถ้าอัดคลิปลงเฮาก็ต้องคุยเนาะค่ะเนาะ อย่างน้อยก็ต้องให้เพื่อนๆได้ยินเสียงเฮานำแม่นบ่ ว่าเว้าเตอเลยแด่ซินี่ค่ะ โอ้ย มีแฮงขนาดเลยค่ะ มาค่ะ บัดนี้เอื้อยน่ะไปต้มกาแฟนะคะ ต้มกาแฟแล้ว แล้วเอื้อยจั่งน่ะพามาอันนั่ง คำว่าแดดพั่นยังบ่เหี่ยไป เอื้อยก็จั่งพามานั่งอันกินกาแฟอยู่นำสวนเนาะค่ะเนาะ มันสิเฮออีกบรรยากาศหนึ่งแม่นบ่ อ่ะ คลิปนี้ก็จั่งพอส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ พี่แดดก็ลับอีหลีเด้อค่ะนี่ซะ อ่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ